Hej.
Hej!
Hej.
Hej!
Hej.
Ja, det går bra.
Det gör det. Vad bra då. Måste jag låsa bilen
ที่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์คุณย่านะคะ
Får jag hålla i dig då?
มี2ชั้น
Ja, jättestort hus. Nu kommer jag ihåg här.
จะเข้าไปดูข้างในนะคะทุกคนค่ะ
Jag ska trycka på. Kan du trycka på den? Titta, vad bra. Och så där också får du trycka då. Där. Här.
กดเลยประตูอัตโนมัติ
Duktig du är. Har du sett?
ตรงนี้เป็นเวิ้งกลางของอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคนค่ะ มีชั้นล่างแล้วก็ชั้น2สามารถมานั่งกาแฟนั่งดื่มกาแฟนั่งอะไรได้นะคะ มันจะอุ่นๆนะคะ ข้างบนก็เป็นเนี่ยแหละหลังคาแบบนี้นะคะ อบอุ่นนะคะที่นี่ เข้ามาข้างในอุ่นเลยค่ะ ห้องคุณย่า
Ska jag slänga förstår du?
ไม่รู้เขาประดงประดับอะไรหน้าห้องเขาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทุกคนค่ะ เอาไว้นั่งดื่มกาแฟยามเช้านะคะ
De funkar inte.
คุณย่าก็มีนี่นะ
Här, nu ska du få höra här då. Titta här på det här.
เข้ามาข้างในแล้วติต้า
Ska vi tända lampan här? Titta.
เราเข้ามาข้างในอพาร์ตเมนต์คุณย่านะคะทุกคนค่ะ อุ้ยนั่นใคร <laughs> มืดๆนะ ฝรั่งก็จะอยู่แบบอย่างนี้แหละ จุดโคมไฟเล็กๆนะคะ เข้ามาข้างในอพาร์ตเมนต์นางก็จะมีไอ้ตู้ใส่อะไรชุด winter ของนางนะคะ เปิดเข้ามาข้างตรงนี้ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนี่ค่ะ ห้องน้ำนะคะ
Och sen har jag här med. Titta här.
อันนี้เป็นห้องครัวค่ะ
Titta, och där har jag.
นี่ห้องครัวนะคะ ห้องครัวเล็กๆของคุณย่า
Ja.
หลาน
Och så ska vi gå in här också och titta. Här.
ส่วนตรงนี้เป็นห้องรับแขก
Så.
เราจะแทนดันลิเตอร์หม่อม
Kom här får du se Oskar. Titta. Titta här ute vad Moljen har lampor här. Titta.
ห้องรับแขกนะ คะ
Titta här ute lampor.
ไม่รู้เปิดไฟตรงไหน
Har du sett?
แบบนี้แหละ
Och så ska jag ta och tända där också. Och så ska jag tända den andra här.
ห้องรับแขกนะคะ
Ska du tända den?
วุ่นวายสองย่าหลาน
Kan du hjälpa mig att tända den? Där är den.
อพาร์ตเมนต์นี้อยู่คนเดียวคุณย่าอยู่คนเดียวมี1ห้องนอนนะคะ
Jätteduktig kille. Mycket duktig pojke.
เปิดไฟตรงไหนไม่รู้
Ingenting.
อ๋อเปิดไฟข้างบนตรงนี้นะ
Och sen kan man
ห้องนอนหนึ่งห้องนะคะ
Jag vet du vad?
ค่ะนี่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  Kan du ge mig det? Nej, du kan inte ta den. เอามามามาให้มามาทักคุดก่อน
Klippa, mamma. Klippa.
เขาทำอะไรนะลูก
Jag klippar. Jag är färdig.
ดื้อนะคะทุกคน มานี่จับนั่น วิ่งนี่ รื้อนั่นรื้อนี่นะคะหนูอย่าไปยื้อรื้อของคุณย่านะลูก โอเคไหมของเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะอพาร์ตเมนต์คุณย่านะคะ
Kan du ringa på min telefon, Olle?
อ๋อ
Men Oskar, titta vad duktig du är alltså. Helt fantastiskt. Oskar kan själv.
Nej. Men fan.
Nej, inte
Och det där då?
Då,
Ja, titta vad bra.
där.
Jättebra, Oskar. Titta vad du kan själv.
Där.
Mm. Så duktig kille. Allting kan du. Du ser det där. Kommer du ihåg den?
ย่ากับหลานเล่นกัน
Kommer du ihåg den, Oskar? Hur man gjorde?
ของเล่น
Om du vill så hjälper Målen dig.
ของเล่นสมัยตั้งแต่ป๊าป๊ายังเป็นเด็กนะ ย่ายังเก็บไว้นะคะทุกคน กี่ปีมาแล้วเนี่ย
Vänta.
Så där det här.
Ja.
50กว่าปีมาแล้วมั้ง
Mm. Titta, vi ska se, vad har vi den där kroppen?
คนแก่เนาะ
Den har vi här.
คนแก่สมัยก่อนนี่ ชอบเก็บจังของเล่น
Då får jag den blå. Den blå.
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
Och då sätter man den, titta här.
เนี่ย
Nej, men det gick ju inte.
ประดง ประดับในห้องเขานะคะทุกคนค่ะ
Men då tar vi den istället då. Titta får du se nu, Oskar.
โอ๊ยอันนี้ใครเอ่ย
Titta får du se. Titta Oskar. Nej. Så får jag
Malin?
så.
Malin?
Ja.
Var kommer tåget?
Nej men har du ett litet tåg också? Ja, Målien har sparat till dig förstår du Oskar. Och ska se på den då.
Malin?
Mm.
Var tåget är kopplad?
สำหรับวันนี้นะคะ
Hej då! Ska vi vinka lite?
เรา
Hej då!
ก็จะขอตัวบ๊ายบาย
Hej då!
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
Hej!
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปค่ะทุกคนค่ะ
Det vatten.
เฮดัวบ๊ายบา
Den är sönder vet du, så Målien har ingen.
ย